สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาเซียนท็อปคอมเมนต์อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เขมรเตรียมหน้าแหก มั่นหน้าหนักมาก นักว่ายน้ำกัมพูชาไม่กังวลเรื่องปรับตัวในโอลิมปิก เพราะเป็นเด็กถิ่นโตที่ฝรั่งเศส สำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดในศึกโอลิมปิก 2024 ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคม ถึงวันที่ 11 สิงหาคม โดยกัมพูชาได้รับโควต้ารับเชิญ 3 คนประกอบด้วย ชุนบุญทน นักวิ่งระยะ 800 เมตรชาย อองตวนเดอลอปปารอง นักว่ายน้ำฟรีสไตล์ 100 เมตรชาย และอัปสราศักดิ์บุญ นักว่ายน้ำฟรีสไตล์ 50 เมตรหญิง ล่าสุดอองตวนเดอลอปปารอง นักว่ายน้ำฟรีสไตล์ 100 เมตรชาย ลูกครึ่งกัมพูชาฝรั่งเศส ยืนยัน โอลิมปิกครั้งนี้ไม่กังวลเรื่องการปรับตัว เนื่องจากเขาเติบโตที่ฝรั่งเศสและคุ้นเคยกับบรรยากาศที่นั่น โดยการแข่งขันโอลิมปิกถือเป็นมหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ และถือเป็นการสร้างความเท่าเทียมผ่านเกมกีฬา ซึ่งในครั้งนี้จะมุ่งเน้นในเรื่องของความเท่าเทียมของทุกชาติเป็นพิเศษ มีนักกีฬาเข้าร่วม 10,500 คนจาก 206 ชาติ แถมมีสัดส่วนที่เท่ากันคือ นักกีฬาชาย 5,250 คน และนักกีฬาหญิง 5,250 คน อย่างไรก็ตามมีอีกหลายชาติที่ไม่ได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันในโอลิมปิก หนนี้อาจด้วยการที่ไม่สามารถทำสถิติตามเวลาที่แต่ละสหพันธ์กำหนด หรือไม่สามารถผ่านรอบคัดเลือกมาได้ อย่างเช่นก่อนหน้านี้ ชาติในอาเซียนมีเพียง 3 ชาติที่ไม่มีโควต้าไปลุยโอลิมปิก 2024 ประกอบด้วย กัมพูชา บรูไน และติมอร์เลสเต ทำให้ทางโอลิมปิกสากลจัดสรรโควต้าให้กับนักกีฬาแต่ละชาติได้เข้าร่วมอย่างทั่วถึงเรียกว่าโควต้ารับเชิญ โดยกัมพูชาก็ถือเป็นหนึ่งในชาติอาเซียนที่ได้รับโควต้ารับเชิญในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ 33 นี้ ทั้งหมด 3 คนประกอบด้วย ชุนบุญทน นักวิ่งระยะ 800 เมตรชาย อองตวน เดอลอปปารอง นักว่ายน้ำฟรีสไตล์ 100 เมตรชาย และอัปสราศักดิ์บุญ นักว่ายน้ำฟรีสไตล์ 50 เมตรหญิง ซึ่งไม่ใช่เฉพาะประเทศเพื่อนบ้านที่ได้สิทธิพิเศษ แต่ประเทศไทยก็ได้โควต้ารับเชิญเช่นกันในประเภทกีฬาว่ายน้ำ โดยมีนักกีฬาว่ายน้ำ 2 คนคือ เจนจิราศรีสะอาด ฟรีสไตล์ 50 เมตรหญิง และดุลยวัฒน์แก้วศรียง ฟรีสไตล์ 100 เมตรชาย สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า มุงก็ดีเนาะใช้ชีวิตคุ้นเคยฝรั่งเศสแต่เลือกสัญชาติกัมพูชาฉลาดจริงๆ คนต่อมาบอกว่าไม่ให้คุณก็ไม่แปลก เพราะเคยเป็นนายเก่าเขมรไง คนต่อมาบอกว่าคุ้นสิดูชื่อก็รู้แล้วว่ากัมพูชามากๆคนต่อมาบอกว่า ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบก็ไม่แปลกนี่ก็เป็นเมืองขึ้นมาก่อนก็ต้องคุ้นเคยกันเป็นธรรมดา คนต่อมาบอกว่าถ้าเลือกสัญชาติฝรั่งเศสอาจจะได้ไปแค่กีฬาสีหรือเปล่าครับก็เลยต้องเปลี่ยนสัญชาติมาเขมรแทน คนต่อมาบอกว่าคุ้นเคยอยู่แล้วแม้ชื่อฝรั่งเศสขนาดนั้นเนาะ คนต่อมาบอกว่า ขอให้ได้เหรียญสีทองนะครับหนุ่มน้อยคนต่อมาบอกว่าก็คุ้นเคยแน่นอนเป็นเมืองขึ้นเขาหรือเปล่าล่ะ คนต่อมาบอกว่า หวังถึง100เหรียญทองไหมเนี่ยคนต่อมาบอกว่า คุ้นเคยกับเก่งไม่เหมือนกันนะไปแค่ 3-4 คน คนต่อมาบอกว่าจะไม่คุ้นเคยได้ยังไง ฝรั่งเศสก็ยึดเขมรเป็นเมืองขึ้นแหละและมันก็ทำให้ไทยเสียดินแดนเขมรก็อพยพไปอยู่ฝรั่งเศสเยอะ คนต่อมาบอกว่าโตที่ฝรั่งเศสหรือก่อไม้ไผ่จ๊ะ คนต่อมาบอกว่า ดูหน้าตาก็ไม่ค่อยจะเป็นเขมรนะออกทางฝรั่งเศสคนต่อมาบอกว่าดีเอ็นเอกัมพูชาชัดมากนะทั้งชื่อและใบหน้า คนต่อมาบอกว่า ถ้าแพ้ขึ้นมาระวังไม่ได้ค่าตัวนะจ๊ะ คนต่อมาบอกว่า เก๊กชิบหายเป็นประเทศที่บรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ถูกเลย คนต่อมาบอกว่าเขมรเจริญสู่ในอาเซียนไม่แปลกใจเลยจริงๆนะอีอีคนต่อมาบอกว่าคุ้นสิคุ้นมาตั้งแต่สมัยล่าอาณานิคมโน้นแล้ว คนต่อมาบอกว่า ก็ต้องปรับตัวได้ดีอยู่แล้วแหละเพราะเคยตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสนี่ คนต่อมาบอกว่าแล้วทำไมคุณถึงไม่ผ่านรอบคัดเลือกเนี่ยได้ตั๋วพิเศษมาแข่งมากกว่าคนต่อมาบอกว่าก็อยู่ใต้อานัตฝรั่งเศสมาก่อนก็ไม่แปลกขนาดตอนเรือมาเจ้าอาณานิคมยังประกาศ คนต่อมาบอกว่าเขมรจะคุ้นเคยกับไทยเวียดนามฝรั่งเศสก็ไม่แปลกตกเป็นอาณานิคมมาทางนั้น คนต่อมาบอกว่าไม่ผ่านคัดเลือกโอลิมปิกจะกังวลทำไมก็เป็นแค่ตัวประกอบอ่ะเนาะ คนต่อมาบอกว่า เป็นลูกครึ่งแบบเดียวกับ เจนนาขยันเคลมหรือเปล่าเนี่ยคนต่อมาบอกว่าเห็นชื่อก็เชื่อแล้วว่าเป็นชาวกัมพูชาฮ่าฮ่าฮ่า คนต่อมาบอกว่าเขมรจ้างฝรั่งมาแข่งให้เขมรอีกแล้วหรอ คนต่อมาบอกว่า ไม่แปลกใจหรอกที่คุ้นเคยกับฝรั่งเศสเพราะประเทศของพวกมันก็เป็นขี้ข้าฝรั่งเศสมาตั้งกี่ปีไม่รู้ คนต่อมาบอกว่าปีก่อนก็ซื้อนักบาส USA รอบนี้จะเอาอะไรถ้าประเทศคุณไม่มีอะไรดีทำลายตัวเองทิ้งซารานอยู่รกแผนที่โลกมากจริงๆคนต่อมาบอกว่า บุญมีแต่กรรมบังดันอยากได้สัญชาติเขมรซะงั้น คนต่อมาบอกว่า ไม่กังวลเรื่องปรับตัวแต่ความสามารถอาจจะถึงหรือเปล่า ในข่าวว่าได้ไวท์การ์ดจากโอลิมปิกเพราะเป็นชาติที่ไม่มีนักกีฬาที่มีความสามารถถึงเข้ามาได้ คนต่อมาบอกว่า เจ้าถิ่นแต่สถิติไม่ผ่านจึงได้มาแบบโควต้าก็ไร้ประโยชน์อยู่ดี คนต่อมาบอกว่า อย่าบอกว่าหอไอเฟล บ้านคุณเป็นคนสร้างอีกนะ คนต่อมาบอกว่า ผ่านรอบคัดเลือกไปโอลิมปิกสนามไหนหรอจ๊ะ หรือผ่านกำแพงนครวัด คนต่อมาบอกว่า เกลียดไทยแต่ใช้แบรนด์ไทยทั้งแก๊ง เขมรไม่มีแบรนด์กีฬาอื่นหรอ ไม่มีเป็นของตัวเอง ก็ไปใช้แบรนด์อื่นสิ คนต่อมาบอกว่าศักยภาพของคนในประเทศไม่น่าจะผ่าน กัมพูชาแท้ๆ ต้องอาศัยพวกลูกครึ่งเยี่ยงนี้แหละถึงจะได้ไปแข่งกับเขาได้ คนต่อมาบอกว่า จะไม่คุ้นเคยได้ไงก็เผ่าพันธุ์เขมรมันมีหลาย ทั้งเจ้านาย ทั้งเคยรับใช้ไทย รับใช้เวียดนาม รับใช้ฝรั่งเศส เผ่าพันธุ์ทาสอะเนาะ คนต่อมาบอกว่า จะไปให้ค่ามันทำไม ใช่ว่าอยากจะรู้จักนะ นักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกนู่น น่าสนใจกว่า คนต่อมาบอกว่า ก็ไม่แปลกนะ เคยเป็นเจ้านายเก่าเขมรก็เหมือนไทยแหละ เป็นนายเก่าเขมรไม่ยากที่เขมรจะปรับตัว คนต่อมาบอกว่า ขนาดนักบาสอเมริกันยังโอนสัญชาติเขมร ตอนนี้ไปไหนหมดแล้วล่ะ ไม่ได้ไปแข่งโอลิมปิกกับเขาหรอ คนต่อมาบอกว่า ถ้าลงในนามกัมพูชาจะง่ายกว่าเพราะคู่แข่งน้อย ถ้าลงในนามฝรั่งเศสจะมีคู่แข่งเยอะมาก คนต่อมาบอกว่า ก็ต้องคุ้นเคยอยู่แล้ว ความเป็นเจ้านายกับทาสมันฝังอยู่ในดินเอแล้ว ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้เลยนะคะ